รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD นะคะรายการของเดียนช่วงนี้มีแต่คนพูดถึงนะคะคุณผู้ชมเดียนอยากเพิ่มช่องทางการรับชมค่ะถ้าคุณผู้ชมกำลังชมอยู่ผ่านทางช่อง เก้า MCOT HD อยากบอกเพื่อนให้ดูรายการของเราเดี๋ยวนี้แต่เขาไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอทีวีไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแท็บเล็ตโทรศัพท์เข้าไปที่ Facebook Fanpage สิคะของเดียนมีเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมไลฟ์สดค่ะแต่นั่นแหละค่ะถ้าหากดูไม่ทันเดียนก็ไม่ว่านะคะ YouTube ได้นะคะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดียนวันนี้เป็นสุภาพบุรุษค่ะอดีตเคยหล่อเหลามากและกำลังตกเป็นข่าวในโลกโซเชียลค่ะอุ้ยเมาส์มอยแชร์กันสนั่นเลยนะคะเพราะว่าไปทำหล่อทำสวยค่ะเสร็จแล้วหน้าตาไม่ได้ออกมาอย่างที่ตัวเองต้องการค่ะเดียนขอใช้ภาษานะคะหน้าพังแหกยับเยินเลยค่ะคุณผู้ชมคะไปคุยกับเขาเลยนะคะคุณบิวค่ะสวัสดีค่ะน้องบิว
สวัสดีครับ
ประธานโทษน้องบิวชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ภูนัท อัศวนนท์ครับ
อัศวนนท์อู้เป็นอะไรกับคุณอมราอัศวนนท์คะ
เป็นหลานครับ
เป็นหลานแท้ๆเลย
ครับ
ฝากความระลึกถึงถึงคุณอมราด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะน้องบิวค่ะน้องบิวกำลังเป็นที่พูดถึงมากเลยในโลกโซเชียลเรื่องการทำสวยทำงามทำหล่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
ก็คือว่าบิวรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับเอ่อบิวเนื่องจากทำงานโฆษณานะครับแล้วบิวคิดว่าเอ่อมันถึงเวลาแล้วที่บิวต้องปรับปรุงหน้าตาของตัวเอง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะทำงานโฆษณาคือเป็นยังไงคะเป็นนายแบบ
เออไม่ใช่ครับเป็นการจัดงานอีเวนต์สเตชันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็เป็นพิธีกร
ไม่ไม่ครับเออบิวเป็นผู้จัดฮะแต่ลักษณะงานเป็นฟรีแลนซ์ครับบิวจำเป็นที่ต้องเข้าไปขายงานให้กับบริษัทต่างๆครับ
อ๋อ อ๋อก็อยากให้หน้าตาตัวเองดูหล่อเหลา
เพื่อจะ refresh ขึ้นมาครับ
ตกลงเขาซื้องานคุณนี่เขาไม่ได้ซื้อความสามารถซื้อรายละเอียดซื้อราคาเขาซื้อหน้าคนเสนอเหรอคะ
เออมันก็มีส่วนในความเอ่อในการตัดสินใจนะฮะในความที่เขาจะเลือกงานเราเนี่ยเขาก็ดูความมั่นใจของผู้ขายงาน
คุณเห็นว่าหน้าของคุณไม่สวยคุณเอาอะไรเป็นจุดตัดสินคะว่าหน้าเราเนี่ยแย่แล้วต้องทำ
ช่วงหลังเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนนะฮะพยายามไซโคว่าบิวเนี่ยสมควรที่ต้องทำแล้วอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งบิวอาจจะฟังไปจากกลุ่มที่เขาเสพศัลยกรรม
ค่ะ อ๋อ
เลยทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับข้อมูลด้านเดียว
แต่เดียนทราบมาว่าก่อนหน้าที่คุณทำศัลยกรรมคุณบิวหน้าตาคุณดีดีเดียนคิดว่าเดียนมีภาพนะคะคุณผู้ชมคะดูภาพหน่อยสิคะ เนี่ยอ๋อน่ารักอ่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
<chuckles> ก็เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ
ปีที่แล้วหน้าตาอย่างนี้
ปีกว่าๆ ครับ
อุ้ย
อันนี้เมื่อสี่เดือนที่แล้วฮะ
อ๋อแล้วทำ ขอโทษนะแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ผ่านการผ่ามากี่เดือนแล้วคะ
เอ่อ สาม เดือนครับ สาม เดือนกว่า ๆ แล้วครับ
โอ้ยตอนสี่เดือนที่แล้วดูสิหน้าอย่างนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลยอะขอโทษนะคะคุณบิวคะคุณเรียนหนังสือหนังหามาสูงไหมคะ
เอ่อ ปริญญาตรีครับ
ปริญญาตรีก็มีการศึกษา ก่อนจะไปทำเสริมสวยมีการสืบเสาะหาข้อมูลข้อมูลอะไรหรือเปล่าคะ
<chuckles> คือผู้ที่แนะนำบิวไปนะครับ ก็เป็นถึง
ค่ะ
beauty เอ่อ กูรู beauty ที่รู้จักกันในอินเทอร์เน็ตโดยทั่วกัน และสิ่งที่เขาแนะนำคือก็เป็นถึงระดับอาจารย์ใหญ่นะฮะ ที่เป็นอาจารย์หมอเลยนะฮะ
เหรอ
สถาบันที่เขา เอ่อ แนะนำเราไปเนี่ยก็เป็นค่อนข้างใหญ่โตหรูหรา แล้วก็เป็นที่ เอ่อ พูดกันในวงการว่า เอ่อ ดาราต่างๆ หรือบุคคลสำคัญก็ทำที่นี่ เงี้ยครับ
เธอก็เลยไปเลย
อ๋อ ยังครับ ก็คือเราจะต้องดูอีกหลายอย่าง เรื่องเกี่ยวกับปัจจัย เรื่องเกี่ยวอะไร แล้วก็จังหวะช่วงปลายปีด้วยครับ พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยผมคิดว่าปลายปีเนี่ยผมควรที่จะต้องปรับปรุงบุคลิกภาพช่วงนั้น เราก็ อะ โอเค ตอนแรกเข้าใจว่า เอ่อ เราอาจจะแค่ เอ่อ โบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ อะไรประมาณนั้น ร้อยไหมไป ก็ไปบอกคุณหมอว่าเราต้องการให้แล แค่ดูเด็กลง ประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะต้องจัดเต็มขนาดนี้
ไม่ใช่พอไปถึงเดินเข้าไปถึงเสร็จแล้วทุกอย่างก็ดูน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
หรูหรามากคลินิก
ใช่ครับ
เดียนเดียนคิดว่ามันเป็นมารยาทนะคะเดียนจะไม่ขอถามว่าคลินิกชื่ออะไรยังไงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อย่าโกรธนะว่าทำไมเดียนพูดอะไรไม่สุดแต่มันเป็นจรรยาบรรณและเดียนก็ไม่อยากโดนฟ้องนะคะ
ครับ
สรุปแล้วพอไปถึงพบหมอนะคะหมอก็มาดูหน้าเราเลยเหรอคะหรือไงคะ
เออ ต้องรอนานครับ หลายชั่วโมงครับแล้วก็
อ๋อทำไมต้องรอตังค์ไปให้เขายังต้องนั่งรอไม่นัดเขาเหรอคะ
เอ่อ เขาอ้างว่า ก็คือทุกคนเข้าใจว่าเขาเป็นแพทย์คิวทอง
อ๋อ
นะครับ รอตั้งแต่ บ่ายสอง เนี่ยกว่าจะได้พบคุณหมอเนี่ย ไปเจอหน้าห้องผ่าตัดของอีกคนหนึ่ง แล้วคุณหมอเดินออกมาจากห้อง ห้องผ่าตัด ผมได้คุยกับคุณหมอแค่ประมาณนาทีเดียว
นาทีเดียว
ในการประเมินหน้า
เขาทำยังไงเขามองเสร็จแล้วเขาพูดว่ายังไง
หยิบ อ ใบ โอ พี ดี จากพยาบาลมาแล้วเขียนเลย พอเราออกไปข้างนอกเราตกใจว่า พอเราเอเจนซีให้ใบ โอ พี ดี card มาดู
ค่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าผมจะต้องผ่าตัดเยอะขนาดนั้น
เขาแนะนำคุณทำอะไรบ้างกี่จุด
ก็คือมีตานะครับ ตัดหนังตาเลยครับ ใต้ตานะครับ
หนังตาใต้ตามันเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะ
บริเวณที่อยู่ใต้ตาตรงเนี้ยครับตัดถุงออกไป
อ๋อเหรอ
ปกติจะมี สอง ประเภท คือขูด เอ่อ ไขมันภายใน
เออ
แต่นี่คือตัดจากภายนอกเข้าไป
ตัดภายนอกตาเลยเปิดเปลือกหนังตาแล้วก็
และลิฟต์มันเลย
โอ้โห
ครับ
ทำไมแสดงว่าหนังตาเธอเหี่ยวย่นมากเหรอ
ไม่น่าจะอาการนั้นครับ <chuckles> ไม่น่าจะใช่อาการนั้น
เขาคงอยากจะแบบเพิ่มเงินเพิ่มรายได้หรือเปล่าคะ
เอ่อ ไม่ ไม่ทราบครับ
อ่ะแล้วยังไงคะพอตาเสร็จแล้วทำไง
ก็จะมี เอ่อ เสริมเข้ามาคือจมูกครับ
จมูก
อันนี้คือตกใจมาก เพราะว่าเดิมทีเป็นคนจมูกโด่ง
จมูกเดิมเก่าก็ดีอยู่แล้วไม่ได้เสริม
ใช่ครับ
และอันนี้ทำมาใหม่
ใช่ครับ
มันใหญ่กว่าเก่าเยอะสูงกว่าเก่าเยอะไหมคะ
ใกล้เคียงครับ
อ้าวแล้วไปทำทำไมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกัน <chuckles>
อ้าวแล้วหมอเขาไม่บอกหรอคะทำสูงขึ้นหรือเท่าเดิม
เอ่อคุณหมอไม่ได้พูดถึงเหตุผล หรือฟังการอธิบาย หรือสิ่งที่เราอยากได้
อ่ะจุดที่สามค่ะ
คือปากครับ
อ้าว ปากทำอะไรล่ะ
เอ่อ ปากเนี่ยของเดิมเป็นปากคว่ำ ซึ่งค่อนข้างจะ เอ่อ ปกติแล้วจะดูเหมือนหน้าบึ้งตลอด อันนี้คุณหมอเนี่ยอาจจะ อาจจะเห็นเอง แล้วก็ แล้วก็เขียนลงมาเองเลย
อืมอ่ะละอ่ะปากก็ไม่ดีอีกอ่ะสี่
ครับ เขาก็อาจจะเห็นอย่างนั้น เอ่อ ดึงหน้าครับ
ฮะ
ทาง เอ่อ ดึงกรอบหน้าเนี่ยครับ เพราะเห็นว่ากล้ามเนื้อหย่อนคล้อย
ขอโทษนะคะบิวปัจจุบันเธออายุเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณ สี่สิบ กว่า ๆ แล้วครับ
สี่สิบกว่าหย่อนคล้อยตายอีหกสิบกว่าอย่างฉันสงสัยต้องไปตายแล้วเกิดใหม่สินะคะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
อ่ะพอบอกเบ็ดเสร็จแล้วสลตะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ตอนแรกตีมาว่าเป็น สองแสน ครับ สองแสนกว่า
ฮะ กะจะไปแค่โบท็อกร้อยไหมโดนไปสองแสน
ๆ ใช่ครับ <chuckles>
แล้วเธอก็ตกลงทำเลย
ไม่ครับ ไม่ครับ เพราะว่าเป็นเงินจำนวนมากครับ
อ้าว ค่ะ
ก็เขายื่นข้อเสนอมาทันทีตั้งแต่ตอนที่แรกที่เรา เอ่อ ถูกพาไปแล้วครับว่าจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สำหรับ วี ไอ พี
ตกลงจากสองแสนเธอก็เหลือแสนกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ตบอีกรอบหนึ่งครับ เหลือแสนถ้วน
ฉันว่าเธอจะต้องมีกิเลสมีความรู้สึกว่าหน้าตาเธอไม่พึงพอใจเธออยากทำให้ตัวเองเธอดูหล่อ
ไม่ ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนก็อยากจะหน้าตาดี ใช่ไหมครับอาจารย์ อย่างเช่น บางทีอะบางคนผู้หญิงก็อยากจะ อยากเหมือนอั้ม หรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะแบบ เอ่อ ให้งานตัวเอง หรือมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต
บิวเคยทำอะไรมาไหมเคยผ่าตัด
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับ ไปหาหมอแต้มสิว ดูดสิวอะไรยังไม่เคยเลยครับ
อ๋อแต่คราวนี้เธอตัดสินใจยอมทำชุดใหญ่อะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจเอาวะทีเดียวหมดหน้าไปเลย
คืออย่างงี้นะครับ ผมอะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งคุยกันมาปะ ทุกวันอยู่ในเฟซบุ๊กนะครับ เขาอยู่ในฐานะเป็นกูรูบิวตี ก็คือรู้เกี่ยวกับด้านความงาม พูดจาอะไรอย่างงี้ อยู่กับหน้าเฟซบุ๊กอะผู้หญิงครับ
ผู้หญิงผู้ชาย อืม
ครับ คราวนี้เนี่ยช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเรารับทราบว่าชีวิตเขาค่อนข้างย่ำแย่และมีปัญหานะครับ แล้วก็ต้องการค่าใช้จ่าย อะไรอย่างเงี้ย เพื่อกระตุ้นอะไรของเขานะครับ
อ๋อเธอก็เลยไปตัดสินใจเป็นลูกค้าเพิ่มยอดเขา
ใช่ครับ คราวนี้เนี่ยในเมื่อเราจะต้องคิดว่าเราจะปรับปรุงบุคลิกอยู่แล้ว เราไปทำกับเจ้าอื่นทำไมไม่ช่วยเพื่อนล่ะ ใช่ไหมครับ
โอ้ยจิตประเสริฐ ตายตายแล้วเห็นไหมแล้วอ้าวเธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยวินาทีที่เธอเข้าไปผ่าตัดฉันสนใจตรงนั้น
<chuckles> ครับ ก็ข้ามไปถึงวันที่เรานัดผ่าตัดเลยนะครับ
เออ
ก็คือว่าก็ตามปกติอะครับ เขาก็ถ่ายรูปเรา แล้วให้เราเซ็นอะไรบางอย่าง อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
แต่เมื่อเข้าไปนอนในห้องผ่าตัดเนี่ย เขาก็เริ่มให้เราทานยา เอ่อ อยู่ หนึ่ง อย่าง เพื่อให้เราเกิดอาการหลับ
อ๋ออะไรอะไรกุ้มกุ้มอะไรก็ไม่รู้ฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นแบบนั้น
นอนหลับแบบรุนแรงแล้วเธอก็ไม่
ก็ถามเขาว่าต้องการให้หลับเหรอ เขาก็บอกจำเป็นต้องให้หลับ
เออ อืม
ครับ ปกติมันจะมี สอง ประเภทอะครับ คือให้สะลึมสะลือ
อืม
นะครับ กับอีกอันหนึ่งให้หลับ นี่คือเป็นผ่าตัดชนิดต้องการให้หลับ
จะได้ไม่ร้องขึ้นมาอีกกลางอากาศ
ครับ กล้ามเนื้อจะได้ไม่เคลื่อนไหวด้วยครับ ในระหว่างผ่าตัด
เออ ใช้เวลาในการผ่าตัดแล้วเธอไม่รู้สตินานไหมคะ
อ๋อ รู้สติตลอดครับ
อ้าวเหรอ
เป็นการผ่าสดเลยครับ แล้วก็ร้องตลอดด้วยความทรมาน
เหรอแล้วเขาไม่ฉีดยาชาเหรอ
คือฉีดยาชาก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ ไม่ช่วย
มันทรมานมาก
คือนึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านครับ
เธอนึกว่าเธอต้องตายบนเตียง
คือ ผมไม่ได้บอกใครที่บ้านด้วย ผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้กลับไป
เขาลงมีดกรีดเนี่ยเธอรู้สึกตัวหมดเลย
รู้สึกตัวครับ พยาบาลก็ช่วยกันจับแขนแล้วก็กดขา
เฉือนปลาดุกหั่นปลาช่อนตลาดสดอย่างนั้นเลยเหรอคะ มันทรมานมาก
คือนึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านครับ
เธอนึกว่าเธอต้องตายบนเตียง
คือ ผมไม่ได้บอกใครที่บ้านด้วย ผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้กลับไป
ความเจ็บมันระดับไหนอะบิว
เอ่อ ผมคิดว่าผมกำลังถึงขั้นจะช็อกนะครับ
เธอขี้กลัวเกินไปเธอตกใจเกินไปหรือมันเจ็บปวดจริงๆ
เจ็บปวดที่สุดครับ เจ็บปวดที่ในชีวิตนี้ไม่เคยเจ็บปวดมาก่อน
ไม่แล้วเธอร้องเขาไม่ฟังเสียงเธอเลยเหรอ
เอ่อ ผมไม่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงว่า เขาอาจจะ คนไข้ทุกคนต้องร้องอย่างงี้หรือเปล่า ผมไม่ทราบ
ไม่ใช่บิวคะแล้วเขายังไงคะเขาเขาลงมีดกรีดเนี่ยเธอรู้สึกตัวหมดเลย
รู้สึกตัวครับ
เจ็บมาก
ยาชาอาจจะช่วยได้ในช่วงหนึ่ง แต่ว่าเป็นยาชาที่ผมไม่ทราบ เพราะว่าผมเคยถอนฟัน เอ่อ ผมก็รู้สึกว่า ผ ผมผ่านมันไปได้ แล้วมันก็ชา แต่นี่คือยาชาผมไม่รุ ไม่รู้สึกอะไร คือเลยจากใบมีดผ่าน แอเรีย ตรงนั้นไป มันก็จะเป็นการกรีดสด แล้วเราต้องขอให้เขา ช ฉีด ช่วยฉีดเพิ่ม
เธอต้องพูดกับเขาตลอดเวลาว่าหมอไม่ไหวไม่ไหว
ตลอด ครับ ผมก็ลืมตาพูดตลอดบอกว่า "ช่วยฉีดเพิ่มต่อจากตรงนี้" สมมุติว่ามีดลากมาถึงตรงนี้ ผมบอก "ช่วยฉีดเพิ่มตรงนี้ ผม ผมไม่ไหว" แล้วก็พยาบาลก็ช่วยกันจับแขน เพราะไม่อยากให้เราคอยกำกับหมอ
เขาจับเรามัด
ครับ จะมี จะมีตัว
เชือกเรามีที่ล็อก
ใช่ครับ ตัวล็อก แล้วก็กดขาเราไว้
พูดง่ายๆว่า ถ้าเธอตัดสินใจว่าเธอขอหยุด แล้วเธอขอไม่ทำแล้ว เธอก็ทำไม่ได้ตอนนั้น
เอ่อ มันไปถึงขั้นที่เราเห็นว่าการกระทำแบบนั้นมันไม่ได้ส่งผลดีกับเรา ข้อ สอง คือผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมกำลังเจ็บปวดอยู่นั่นน่ะ คนอื่นเขาก็เจอเหมือนกันหรือเปล่า
บิวคะตรงไหนที่เจ็บที่สุดคะระหว่างตา ถลกหนังหน้าจมูกและปาก
เอ่อ ปากกับถลกหนังหน้าครับ ถลกหนังหน้านี่คืออันดับแรกเลยครับ
อ๋อทำก่อนเลยเขาเริ่มยังไงอะบิว
เขาก็ เอ่อ กรีดตามและแนวของหูเนี่ยครับเพื่อจะซ่อน
อ๋อ
แต่ว่าผมไม่ทราบว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น คือเขาก็ถากออกไปในไรผม ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ของ ของไรผมออก แต่ว่าก็ ก็ซอยเข้าไปข้างในเนี่ยครับ มันก็ทำให้เรา อาจจะเสี่ยงติดโรค แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือในวันนั้นผมไม่ทราบว่าทำอะไรไปบ้าง ก็ได้แต่ปล่อยให้ แล้วก็นิ่งที่สุด อ ให้เขาไม่ผิดพลาด
แล้วตาเนี่ยเขาเริ่มต้นทำยังไงก่อนคะ
ช่วยเหลือ เอ่อ เท่าที่เห็นนะครับจะมีควันขึ้นมา เข้าใจว่าน่าจะเป็นเลเซอร์ แล้วก็แบะออกมา แล้วก็ตัด ครับ
เราก็เห็นแล้วกรรไกรแงะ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 ตัดใต้ตาเรา
อ๋อ ตอนนั้นอาจจะมีการปิดครึ่งหนึ่ง เนื่องจากใกล้ ใกล้ดวงตาก็ปิดมาหน่อย แต่ไอ้ส่วนอื่น เช่น ปาก จมูก นี่ผมเห็นหมด
ขอโทษนะคะเฉือนปลาดุกหั่นปลาช่อนตัดตลาดสดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอ่อ คือเขาก็ทำการผ่าด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เย็บอะครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ
หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยคุณมีโอกาสเห็นหน้าตัวเองไหมคะหลังจากผ่าเสร็จ
ทันทีเลยนี่ยังไม่เห็นครับ
แต่เด่นมีภาพนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะหลังจากที่เขาผ่าตัดเสร็จนะคะคุณบิวคุณช่วยอธิบายภาพของคุณให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
เอ่อก็
โอ้ย
<chuckles> อันนี้คือมานอนพักที่บ้าน
บิวเหมือนตายแล้วศพขึ้นอืดเลยนะ
<chuckles> ครับ อันนี้คือตอน ตอนนี้คือรูปที่ลุกขึ้นมาใหม่ ๆ แล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ ครับ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนคือคือคือใต้ตามันช้ำมากจมูกเสริมเข้าไปใหม่แล้วปากคุณทำสักขนาดนี้ขอโทษนะคะอ้าไม่ขึ้นกินอะไรไม่ได้เลยสิคะ
ครับ ไม่ได้เลยครับ เอาหลอดเสียบยังไม่ได้เลยครับ
เอาหลอดเสียบปากยังไม่ได้เลย
ครับ
บิวตอนนั้นอาการเธอหลังจากที่หมดยาชาหมดแล้วเธอเจ็บไหม
เอ่อ มากครับ ที่สุด ที่สุดครับ
โอ้ย
สาม วันนี้คือเป็น สาม วันนรกเลยครับ และ
ไข้ขึ้นตลอด
เอ่อ ปวดมากทุกอย่างรวมกันหมด จนกระทั่งเข้าไปเหมือนเรา ในระบบประสาทเลยอะครับว่า เราปวดถึงขั้นที่หัวจะแตก อย่างงั้นนะครับ
ไม่แล้วบิวต้องนอนอยู่บ้านคนเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าโกหกพี่ ว่า ว่าไม่ต้องกลับมาครับ จะอยู่บ้านคนเดียว จะทำงานยุ่ง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากทำสวยปกปิดคนอื่นแอบไปทำดีไม่ตายไปเป็นศพโดยที่ไม่มีใครมาทำศพมาเจออีกทีหนึ่งเน่าไปแล้ว
<chuckles> ครับ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมทนไม่ไหวเลยเพราะว่ามีใน
ค่ะ
มีในส่วนของใบหูด้าน ด้านขวามือ ทุกอย่างถูกดึงลงไปทางด้านขวามือทั้งหมด รู้สึกถึงการถูกเหนี่ยวลงไปด้านล่างทั้งหมด ซึ่งเรามีความรู้สึกในฐานะของคนที่ได้รับความเจ็บเนี่ย มันน่าจะมีการกระจายตัวทั่วหน้าว่า ในเมื่อดึงซ้ายดึงขวามันน่าจะออกฤทธิ์พอ
เออ
ๆ กัน
อืม
แต่ ท รู้สึกทันทีว่า ไม่ว่าจะคิ้ว ตา จมูก ปาก ถูกดึงไปข้างนี้หมด
มันใช่ภาพนี้ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จุดที่รู้สึกว่าหน้าตัวเองผิดปกติมันอยู่ตรงจุดไหนคะ
คือเหนี่ยวลงไปเนี่ย คิ้ว ตา จมูก ปากเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่ออกจากโรงบาลแล้วครับ
ค่ะ
ว่า ว่ามัน เอ่อ ต่ำลงไปทางด้านขวามือทั้งหมด
แล้วเราได้กลับไปปรึกษาหมอไหมคะ
วันรุ่งขึ้นผมไปปั๊บเนี่ยผมบอกเขา
อ่านี่กี่วันคะเนี่ย
อันนี้คือหลังตัดไหมแล้วครับ
ล้างตัดไหมแล้วอ่ะตอนนั้นไปหาหมอใช่ไหมคะไปถามเขาอีกทีหนึ่งว่าทำไมเหนียวไปข้างหนึ่ง
คือเนื่องจากผมปวดจนทนไม่ไหวแล้วผมบอกว่าข้างเนี้ยช่วยปลดออกหน่อยได้ไหมหรือคลายคลายเทปอะไรออกไปหน่อยได้ไหมเขาบอกไม่ได้เราก็เชื่อเขาแล้วก็ทำแผลแล้วก็ไล่เรากลับบ้านเท่านั้นฮะแล้วผมก็จะไปวันรุ่งขึ้นคือผมจะใส่ใจค่อนข้างใส่ใจแต่เขาไม่เคยมีการโทรมาเพื่อจะถามว่าอ่าจมูกตัดไหมวันไหนเราควรทราบปากตัดไหมวันไหนเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆบนหน้าเนี่ยตัดไหมไม่พร้อมกัน ไม่มีการบริการหลังการขายอะไรไม่มี
อ่ะแล้วเอเจนซี่ที่เป็นคนมาติดต่อขายคุณหลังจากเขารับเงินไปเสร็จเขาก็ไม่ตามไม่ใส่ใจเลยเหรอ
เขาบอกบิลพอแล้วไม่อยากฟังเราไม่อยากฟังแล้วก็เรื่องอย่างเงี้ยมันคือทุกคนเขาก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องผิดปกติเลย
หน้าตบเลยนะคะอีเอเจนซี่ที่พูดแบบนี้เมื่อรับเงินไปแล้วนะจุดไหนของบิวที่บิวมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วแย่ที่สุด
หลังจากการตัดไหมที่ตา
ค่ะ
ตาแบะลงมาทันที
ตาแบะ
ทิ้งลงมาอย่างในรูปเนี่ยครับ
โอ้ย โอ้ยหนู
เนี่ยครับ
เออ
นี่คือนี่คือหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าแล้วหลังจากตัดไหมแล้วนะฮะมันก็ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้กระชับขึ้น
มันยังไม่เข้าที่หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีแล้วผมถามจากหลายๆคนที่ไปทำตามาเหมือนกันเขาบอกไม่เป็นเคสนี้ ไม่แบะ
คือมันกางออกมาเลยนะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นไปได้เขาหั่นเนื้อออกไปมากเกินไปไหมคะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นครับแล้วทำให้อากาศเย็นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีผลต่อเซลล์ด้านผิวตาด้านใน
ไม่ใช่แล้วทุกวันนี้มันไม่ได้แบะออกมาอย่างนี้มันเกิดจากคุณไปแก้ไขมาแล้ว
ใช่ครับไปวิ่งแก้ไขทันทีเมื่อเราทราบว่ามีผลกระทบต่อดวงตา
ค่ะขอโทษนะคะว่าเออตอนที่หน้าตาคุณเป็นแบบนี้กล้าไปไหนมาไหนไหมคะ
ไม่กล้าด้วยฮะแล้วก็หมอบอกว่าคือหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปที่คลินิกอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าคุณหมอครับตามันแบะอย่างเงี้ยคุณหมอจะว่ายังไง คุณหมอบอกว่าเออมันเป็นเรื่องปกติซึ่งจะต้องรอถึง สี่ถึงหก เดือนแล้วมันจะเข้าที่เอง ผมก็เลยแจ้งแบบว่าแล้วส่วนลูกในตาผมเนี่ยคุณหมอจะแก้ไขยังไงก่อนสำหรับ สี่ถึงหก เดือนที่ผมต้องทน คุณหมอบอกว่าก็หยอดตาเอาแล้วก็ผายมือให้ผมตามพยาบาลออกไปไปรับยา
ก็คือเขาตัดบทการสนทนาทั้งหมด
ตัดบท แล้วก็มีการพูดก่อนหน้านี้ด้วยว่าถ้ายังคงดึงดันจะให้ทำการผ่าตัดผมก็จะทำให้จะแก้ให้แต่จะไม่มีดีไปกว่าเดิม
คุณก็ไปเสียสตางค์เพิ่มอีกเท่าไหร่คะกว่าจะกลับมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อหมอหลายแห่งแล้วก็ทุกที่ทุกอย่างทุกวิธีเลยครับก็ตอนนี้ทะลุแสนแล้วฮะ
ค่ะ เรียนทราบว่าคุณก็โพสต์เรื่องที่คุณผ่านมาทั้งหมดขึ้นไปทั้งหมดคุณเจตนาของการโพสต์คืออะไรคะ
คือผมตอนนั้นผมไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแล้วครับผมเข้าใจว่าหลายคนที่เขาไม่มีปัญญาเหมือนเรานะ
อืม
เป็นนักศึกษาหรือคนที่เขาไม่มีตังค์เนี่ยเขาก็ต้องอยากสวยอยากงามหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
จ้ะ
แต่ในเมื่อเขาไปตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาคง ไม่มีโอกาสเหมือนเราเราแข็งแรงกว่าเขาเรามีโอกาสให้คนอื่นได้รับทราบ
แล้วคุณติดใจจะเอาความและเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกันไหมคะ
ผมคิดว่าเขาควรต้องรับผิดชอบครับ
คุณจะดำเนินการกับเขาต่อ
ใช่ครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามคุณนิดนึงยังอยากทำอะไรอีกไหมคะ
โอ้ไม่แล้วครับตอนนี้คือไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้ว
ครับ
คุณบิวคะ คุณมีอะไรอยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมไหมคะ
ทุกคนเนี่ยมีความสวยและความหล่อในตัวเองกันมาแล้วนะฮะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยในแง่ใดก็ตาม แต่ความเป็นเป็นเอ่อบุคลิกภาพส่วนบุคคลเนี่ยธรรมชาติได้ถูกออกแบบมาแล้วให้คุณมีความงามเฉพาะตัว อยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปดูรูปร่างหน้าตาของตัวเองก่อนแล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่มีก่อนถ้ามันไม่ถึงขั้นขนาดที่จะต้องพิการหรือจะต้องปรับปรุงเอ่อ อะไรก็ตามที่มันแย่ๆมากๆเนี่ยผมว่าให้ยอมรับธรรมชาติของตัวเองก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าผิดปกติใดๆในการผ่าตัดอย่างผมขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องมาเจอเรื่องที่เอ่อผมเจอแล้วถ้าเกิดว่าการแก้ไขมันไม่ง่ายอย่างที่ผมโดนทุกวันนี้คุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่พิการไปตลอดชีวิต มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับถ้าเกิดเราไปทำแล้วมันเกิดเป็นแบบนี้
พี่ก็เป็นคนอยากสวยอยากงามพี่ก็คิดว่าถ้าพี่จะต้องได้งานเพราะความสวย พี่คงไม่มีความสามารถ พี่ก็เลยเร่งหาความสามารถในส่วนอื่น
ครับ ใช่ครับ
มาทดแทนซึ่งมันยั่งยืนกว่าเดียนอยากเรียนคุณบิวและอยากเรียนคุณผู้ชมนะคะเกิดเป็นมนุษย์เรามีทรัพย์ตั้งหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติมากมายเหลือเกินกว่าเรื่องของคำว่าความสวยงามของสังขารซึ่งมันเป็นสิ่งไม่ยั่งยืนอย่าไปติดยึดกับมันเลยค่ะยังไงเดียนก็เป็นกำลังใจให้น้องบิวนะคะและพี่ขอนะคะแค่นี้หล่อมากแล้วค่ะสำหรับพี่
ครับ ครับ <chuckles> ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับกรณีศึกษาในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง เก้า MCOT HD เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้เดียนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณบิวนะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เพราะว่าคุณมานั่งเล่าให้คนอื่นเขาฟัง
新正如意，新年发财。
ซองอั่งเปาแบนลงเล็กลงเรื่อยๆ <laughs> เขารณรงค์ไม่ให้เผากระดาษนะคะมันเป็นมลภาวะทีนี้อากงอาม่าเราจะเอาเงินจากที่ไหนแล้วเขาบอกว่าไม่ให้พูดคำหยาบแล้วทำยังไงคะฉันด่าคนทั้งวัน
เนี่ย เออเราก็ต้องพยายามขมิบปากในวันนี้ให้ได้
ขมิบโอ้
ขมิบภาษา
พวกเราก็แต่งตัวกันสวยๆแบบนี้นะคะสีก็ต้องแบบอ่างอัง
อืม
สีแดงสด
เออจริงๆแล้วถ้าใส่สีแดงสดนั่นผิดนะ
อ้าวเหรอ
ผิดนะ